อ่ะวันนี้จะมาสอนการตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับ ที่เราเพิ่งอัดไปนะครับ เริ่มจากกดปุ่มกลมๆใหญ่ๆนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับสำหรับคนที่มีคลิปอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่มีคลิปมันจะมีกลุ่มใหญ่ๆอยู่ตรงกลางเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีให้เลือกว่าเราถ่ายแบบไหนนะครับ ก็คือ สิบหกต่อเก้า เก้าสิบเก้าต่อสิบหก หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ ถ้าเราถ่ายแนวตั้งก็จะเป็น เก้าต่อสิบหก ถ้าเราถ่ายแนวนอนก็จะเป็น สิบหกต่อเก้า นะครับ อันนี้ผมถ่าย เก้าต่อสิบหก นะครับ โอเค ทีนี้เราไปเลือกนะครับว่าคลิปวิดีโอของเราเนี่ยอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ ผมถ่ายอยู่ใน Camera นะครับ อ่ะ คลิปที่ผมถ่ายไปนะครับ มียาวมาก <coughs> เพราะว่าผมถ่ายทีละช็อตทีละช็อตนะครับ ไม่ได้พูดทีเดียวหมดนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อการตัดต่อมากเลยทีเดียวนะครับ โอเค ผมจะเลือกคลิปที่ผมถ่ายแล้วมันดีๆแล้วกันเนาะ อ่ะ เลือกทีละคลิปก่อนก็ได้
วิธีรักษากรดไหลย้อนง่ายๆ โดยการปรับพฤติกรรม สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ กดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ add friend พูดคุยกันได้นะครับ
โอเค อ่ะ ผมจะสอนตัดก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยเรียงคลิป วิธีการตัดต่อนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็คือการเอาคลิปมาเรียงต่อต่อกันนะครับ เราต้องสร้าง storyboard ในคลิปให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เรื่อง sound เรื่องเอฟเฟกต์ เรื่องอะไรต่างๆเนี่ย อย่าเพิ่งใส่มันนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เราต้องเรียงคลิปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะใส่ sound ใส่เอฟเฟกต์ ใส่การเปลี่ยนฉากอะไรต่างๆเนี่ย อันนั้นค่อยอันดับต่อไปนะครับ ผมสอนการตัดต่อก่อนนะครับ อ่ะ
วิธีรักษากรดไหลย้อนง่ายๆ โดยการ
อ่ะ จะเห็นว่าช่วงแรกช่วงตอนเริ่มต้นเนี่ย มันเว้นว่างไว้นาน ผมจะตัดทิ้งนะครับ
วิธี
การตัดต่อใน Kinemaster ก็คือส่วนใหญ่เราใช้นิ้วเนาะ คือใช้นิ้วอยู่แล้วแหละ อ่า เราจะ อ่ะ เดี๋ยวเรา play ก่อน กด play ไปนะครับ โอเค จังหวะนี้นะครับ เราตัดออกนะครับ โดยการเอานิ้วนะครับ คลิกไปที่คลิปนะครับ จะให้มันเป็นแถบสีเหลืองๆนี่นะครับ แถบสีเหลืองๆขึ้นมา พอแถบสีเหลืองๆขึ้นมานะครับ มันจะมีฝั่งขวามือนะครับ เห็นกรรไกรไหมครับ อ่ะ ตัวกรรไกร คลิกไปที่กรรไกรครับ การตัดคลิปในนี้นะครับ ก็คือ จะเห็นว่าอันนี้เราขีดสีแดงอยู่ตรงที่เราจะตัดนะครับ จะตัดไปทางซ้าย ตัดไปทางซ้ายของหัวอ่าน ตัดไปทางขวาของหัวอ่าน แยกที่หัวอ่าน แยกและแท็กเฟรมภาพนิ่งนะครับ อันดับแรกคือตัดไปทางซ้าย พอเรากดตัดไปปุ๊บ อ่ะ ฝั่งซ้ายที่เราเลือกมันจะถูกตัดออกนะครับ เดี๋ยวเรากดแบ็กไปอีกที อ่ะ อ้าว
วิธีรักษากรดไหลย้อน
อ่ะ จะเห็นว่ามันกระชับมากขึ้นนะครับ
วิธี
ตัดไปทางซ้ายที ถ้าเราไม่ตัดออกมันก็จะเยินเยอะนะครับ
วิธี
อ่ะ ผมก็จะตัดออก ตึ้ง อันนี้เริ่มคลิปใหม่ ปุ้ง
วิธีรักษากรดไหลย้อน
อ่ะ มันจะไม่มีเวลาในช่วงที่เรากำลังอัดคลิปนะครับ การอัดคลิปนะครับ ควรจะเว้นว่างในการอัดไว้หน่อยนะครับ เช่น อย่าเพิ่งกดและอัดทันทีนะครับ เว้นให้ เว้นให้มีจังหวะตัดนิดนึงนะครับ เพื่ออะไร เพื่อที่เรา อ่า ถ้าเราไม่เว้นไว้เนี่ย การพูดของเราบางทีมันปุ๊บขึ้นมาปั๊บอะไรเงี้ย มันจะดูไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ มันจะเว้นแบบเสียงบางทีมันยังไม่ทัน run กล้องบางทีมันยัง ยังไม่ทันถ่ายเงี้ย ยังถ่ายไม่ทัน ทำให้เราพลาดตอนแรกๆไปนะครับ
วิธีรักษากรดไหลย้อนง่ายๆด้วยการปรับพฤติกรรม สำหรับ
อันนี้
สำหรับ
จะตัดหรือไม่ตัดก็ได้นะครับ สำ- สำหรับตัวนี้นะครับ แต่ผมก็ลองเลือกตัดดูแล้วกันเนาะ
กรรม สำหรับ พฤติกรรม สำหรับคน ด้วยการปรับพฤติกรรม
อ่ะ พฤติกรรมเสร็จ เราก็ตัดมันออกไป หลายคนถามว่าตัดทำไมนะครับ เวลาฟังเสียงมันจะ smooth มากขึ้นนะครับ อันนี้ผมจะตัดไปที่แยกที่หัวอ่านนะครับ แยกที่หัวอ่านคืออะไร การที่เราแยกที่หัวอ่านก็คือมันจะแยกเป็นสองฝั่งนะครับ อันนี้แยกที่หัวอ่านเนี่ยจะเห็นว่าจะมีตัวบวกนะครับ ตัวบวกเดี๋ยวผมสอนอีกทีหนึ่งคืออะไรนะครับ อันนี้คือแยกเราแยกที่หัวอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับ
อ่ะสำหรับ เราก็จะเลื่อนไปตรงที่ก่อนที่จะพูดว่าสำหรับนะครับ เราก็ตัดไปทางซ้าย ของหัวอ่าน ตึ้ง โอเค แล้วก็มาฟังเสียงนะครับ
พฤติกรรมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน
อ่า เห็นไหม มันจะเนียนมากกว่าที่เราจะ
ด้วยการปรับพฤติกรรมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน
อ่า ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะมีเว้นการเว้นช่วง
ด้วยการปรับพฤติกรรม สำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อน
จริงๆเราไม่ตัดก็ได้นะครับ แต่อันนี้จะโชว์ให้ดู
พฤติกรรม สำหรับคน
อ่า
พฤติกรรม พฤติกรรมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ กดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ add friend พูดคุยกันได้นะครับ
อ่า พูดคุยกันได้นะครับ แล้วผมก็ตัดจบไปนะครับ อันนี้เราจะเลื่อนจะตัดเฟรมไปทางด้านขวานะครับ
add friend พูดคุยกันได้นะครับ
อ่ะ ไปที่คลิกไปที่คลิปวิดีโอนะครับ แล้วคลิกไปที่กรรไกรครับ ตัดไปทางขวาของหัวอ่านนะครับ ฝั่งขวามันจะหายไปทั้งหมด ปึ้ง อ่า อันนี้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ มาลองฟังคลิปกัน
วิธีรักษากรดไหลย้อนง่ายๆด้วยการปรับพฤติกรรมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ กดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ add friend พูดคุยกันได้นะครับ
พูดคุยกันได้นะครับ
ครับ
ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ตัดอีกนิดนึง
ครับ
ตัดตรงนี้ทิ้ง ตึ้ง
นะครับ
เดี๋ยวเราลองเอาอีกคลิปหนึ่งใส่เข้าไปนะครับ อยู่ในคาเมล่า คลิปที่สอง ตึ้ง วิธีจะซูมเข้าซูมออกนะครับ เราจะเอานิ้วสองนิ้วนะครับ ไปตรงพื้นที่ว่างๆข้างล่างนะครับ อันนี้คือซูมออกนะครับ จะทำให้ฉากของมันยาวขึ้น เราจะตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับซูมเข้าก็คือเอานิ้วสองนิ้วนะครับ รวบเข้ามานะครับ ปึ้ง อย่างนี้นะครับ มันก็จะทำให้เราเลื่อนได้ง่ายมากมากขึ้นนะครับ อันนี้ซูมออกนะครับ ซูมออก โอเค อ่ะ คลิปต่อไป เดี๋ยว อ่ะกำลังจะพูด
หนึ่ง
อ่าเราจะตัดก่อนหนึ่งนะครับ ตัดตรงนี้ ทำเหมือนเดิมนะครับ ตัดไปทางซ้าย
ครับ หนึ่ง เราไม่ควรนอนหลังมื้ออาหารก่อนสามชั่วโมง
อ่า ตึ้งอ่ะ
วิธี หลังมื้ออาหารก่อนสามชั่วโมง
อ่ะพูดจบเราก็ตัดทิ้งตัดทิ้งไปเลย อ่ะเดี๋ยวลองดูคลิปกัน
วิธีรักษากรดไหลย้อนง่ายๆด้วยการปรับพฤติกรรมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะครับ กดไลค์ กดติดตามและคอมเมนต์ add friend พูดคุยกันได้นะครับ หนึ่ง เราไม่ควรนอนหลังมื้ออาหารก่อนสามชั่วโมง
อ่ะ ก็จะเห็นว่ามัน ต่อเนื่องกันง่ายๆนะครับสำหรับคนที่กังวลนะครับว่าฉาก มันตัดไปงี้ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่า อ่า คนดูส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้สังเกตหรอกครับถ้าเราตั้งกล้อง ได้เนียนนะครับหรือบางทีถ้าอยากให้มันเนียนๆมากขึ้นนะครับเราควรจะต้องอยู่ที่เดิมตลอดเวลานะครับไม่ควรขยับเข้าขยับออก ขยับงี้นะครับแต่เนื่องจากอันนี้เป็นคลิป เป็นเนื้อหาให้ความรู้นะครับ ก็ ไม่ได้เน้นเรื่องของการเปลี่ยนฉากสักเท่าไหร่นะครับจะเน้นเรื่องของสาระความรู้คนจะ คนจะฟังมากขึ้นนะครับ
หนึ่ง
จังหวะนี้มันเว้นเยอะเกินนะครับ ลองตัด จะ smooth มากขึ้น
หนึ่ง เราไม่ควรนอนหลังมื้ออาหารก่อนสามชั่วโมง
พูดจบก็ตัด ตึ้งเรียบร้อยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ในการตัดนะครับลองอัดคลิปดูนะครับอยากให้ทุกคนได้ลองอัดคลิปนะครับแล้วก็เอาคลิปเนี่ย ขึ้นมาตัดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการต่อไปนะครับวันนี้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดคอมเมนต์ สอบถามพูดคุยกันได้นะครับผม